สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ ช่องเมษาลำซิ่งนะครับ วันนี้นะครับ อาจจะได้มานำอาหารส่วนแบ่งของคุณแม่ตะวันมามอบให้กับคุณแม่ตะวันของเรานะครับ เราทำการไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์เมื่อคืนนะครับ คืนที่สามนะครับ วันนี้วันที่สี่นะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็ แนะนำส่วนแบ่งของคุณแม่ตะวันของเรานะครับ มาจัดป้อนให้กับคุณแม่ตะวันของเรานะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่ท่านได้ช่วยอุดหนุนนะครับ Order ผลไม้ของน้องช้างของเรานะครับ ทางปังซีวิวของเรานะครับครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่งนะครับ วันนี้ก็พ่อควานก็จะนำส่วนแบ่งนะครับ มอบให้กับคุณแม่ตะวันของเรานะครับ นี่นะครับ ส่วนแบ่งของคุณแม่ตะวันนะครับ คุณแม่ตะวันของเราก็ได้กินแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่ท่านได้ช่วยอุดหนุนมาให้นะครับ ดูคุณแม่ตะวันของเรา กินผลไม้หวานๆก่อนนะครับ ฝากช่องน้องเมษาลำซิ่งด้วยนะครับ และครอบครัวสีเชือกนะครับ มีคุณแม่ตะวันมีแม่มะลิแม่เจ้าคุณแล้วก็น้องเมษาลำซิ่งของเราสี่เชือกนะครับ ทางปังซีวิวของเรานะครับ เราได้ทำการไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์ทุกวันนะครับ ช่วงห้าโมงเย็นนะครับ เป็นต้นไปจนถึงสี่ทุ่มนะครับ เราทำทุกวันกับพร้อมกับ Order หกสิบตะกร้าทุกวันเลยนะครับ ก็ฝากผู้ใหญ่ใจบุญนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะครับ ช่วยสนับสนุนช่วยอุดหนุน Order ผลไม้ของน้องๆด้วยนะครับ ฝากท่านด้วยนะครับ ช่วย อุดหนุนให้กับน้องช้างของเราตกงานพื้นที่ภูเก็ตสี่เชือกนะครับ ขวัญไม่ขวัญก็จะกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ฝากช่องน้องเมษาลำซิ่งด้วยนะครับ ให้กำลังใจน้องเมษาลำซิ่งและครอบครัวด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เผื่อเรามีคลิปดีๆนะครับ จะได้มาลงช่อง YouTube ให้ท่านได้ชมเหมือนเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ เราจะนำคลิปนะครับ YouTube มา วิดีโอของ Order ของแม่ตะวันนะครับ จะได้มาไลฟ์ให้ท่านได้ชมอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบพระคุณมากๆครับ